จัดไปสมาชิกวันนี้นายพลเป็นไงล่ะ การเป็นเชฟการอะไรนี่ต้องให้เรียบร้อยดูหมวกนายพล นี่หมวกได้มาจากเคอรี่นี่แหละครับสั่งของได้หมวกเชฟด้วย วันนี้เมนูอะไรล่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องพูดมาก ผัดพริกแกงหมูกรอบหมูไม่ใช่หมูธรรมดาหมูป่าเมซอน วันนี้นายพลขอเป็นครูแล้วกันเป็นครูผสมเชฟได้สอนคนที่ อยากทำอาหารเป็นภายในแป๊บเดียวเอาจัดไป เริ่มกันเลยนี่มาดูครับนี่อุปกรณ์นายพลแป๊บเดียวบางคนโอ้ย ทำยากผัดพริกแกงหมูกรอบต้องไปซื้ออย่างนั้นอย่างนี้มันจะไปยากอะไร ใส่ไปนี่พริกแกง คั่วไปเนี่ยเสียงมันจะหอม เนี่ย โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น แล้วก็คั่วไปนิดหน่อยครับ ใส่อะไรล่ะ อ้าว หมูกรอบ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมากรอบมาอะไรโอ้ดูวันหนึ่งไม่เสร็จหรอก เราทำให้มันดูสีสัน ตัดไป ตามได้เลยใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าครับหรือในพลชี้ไปบนฟ้าเราขึ้นไปเก็บเอาบนฟ้าแหละ น้ำปลานิดหน่อย กาเอาไม่มีถ้วยตวงตามสเต็ปในพล น้ำมันหอยใส่เข้าไปดูสีสันใส่เยอะอร่อยเยอะไม่รู้แหละ น้ำตาลนะครับน้ำตาลใส่ไปชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยคั่วไป บางคนว่าอุ้ยต้องไปซื้ออย่างนั้นอย่างงี้ทำเองบางคนรู้อยู่ ไม่เสียตังค์มันไม่อร่อยหรอกทำอยู่บ้านไม่อร่อย มะเขือก็อยู่ปลูกอยู่หน้าบ้านในพลนี่แหละอยู่เนินเขาแหลมเลยไปดูเก็บไปกินเลยใครว่างก็มาเก็บสีสันเป็นอย่างงี้
ไม่ใช่ถั่วบ่
ถั่ว ใส่เข้าไปแล้วแต่คนชอบพอดีพอดีพอ ใส่เยอะกินผักไม่ได้เยอะกินผักเยอะแล้วนายพลจะรอแค่นี้ก็รอพอแรงแล้วกินผักเยอะหน้าใสหน้าอะไรแค่นี้ก็รอแล้ว มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ดูไม่ต้องใส่น้ำเยอะดอก หมูซึมพอ ดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวใส่จาน ดูอย่างนี้ก็พอแล้วเอา จัดไปสมาชิกเมนูผัดพริกแกงหมูกรอบสูตรนายพลแจ๊กติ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 ๊กแจ๊ก นะนี่หมวกดิ คนเราสั่งเคอรี่เห็นไหมนี่มีนี่เอามาทำหมวกเชฟหมวกอะไรได้ คนเราต้องเอาไปถ้าเราไม่ใส่หมวกผมอะไรเข้าไปนี่ชิบหายพอดีเลย แขกหายหมดมีผมติดในกับข้าวกับอะไรนี่นะ โอเคนายพลให้ความรู้แค่นี้แหละ เชฟ ดูสีสันวะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะดอก มันจะได้เข้มข้น เป็นไงล่ะ ถ่ายรูปนิ่งหน่อย